สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะคุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ ก็จะมาให้ความรู้นะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ การงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีสาระเรื่องอะไรมาคุยกับนักเรียนนะคะ เรามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็มาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ คุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ ก็จะมาให้ความรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานเกษตรนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันนะคะ มาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ 1 ค่ะ อธิบายความหมายของการปลูกพืชค่ะ 2 ค่ะ จำแนกประเภทของการปลูกพืชค่ะ 3 ค่ะ เห็นความสำคัญของการปลูกพืชนะคะ แหมเห็นจุดประสงค์การเรียนรู้แล้วก็น่าจะเดาได้นะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ มาเริ่มกันที่ค่ะ หัวข้อเลยการปลูกพืชค่ะ การปลูกพืชนะคะ เป็นการนำเมล็ดพันธุ์นะคะ หน่อหัวนะคะ มาปลูกลงในดินหรือวัสดุอื่นที่เหมาะสมนะคะ เพื่อให้งอกหรือเจริญเติบโตนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป มาดูกันว่าการปลูกพืชโดยใช้เมล็ดนะคะ ก็จะตามตัวอย่างที่คุณครูลงให้ดูเลยนะคะ ก็เมล็ดพันธุ์ก็ได้จากพวกเมล็ดผักผลไม้ต่างๆนะคะ ก็เอามาหยอดลงในหลุมนะคะ หรือเอามาหว่านนะคะ จะปลูกในทั้งในกระบะหรือในแปลงก็ได้นะคะ เป็นการ ปลูกแบบง่ายเลยนะคะ เพราะว่าต้นทุนต่ำอุปกรณ์น้อย นะคะ สามารถหาได้เองและซื้อเมล็ดพันธุ์สำเร็จมาก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการปลูกโดยการใช้หน่อนะคะ อันนี้จะเหมาะกับต้นไม้นะคะ ที่มีการเจริญเติบโตแบบแตกหน่อไปนะคะ ก็คือตัดหน่อนะคะ ที่เป็นหน่ออ่อนๆของเขาอันเล็กออกมา เพื่อขยายให้โตให้พืชมีจำนวนมากขึ้นได้นะคะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชโดยการใช้หัวนะคะ ก็เช่นหอมใหญ่กระเทียมหอมแดงนะคะ เป็นลักษณะที่หัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็มีรากนะคะ ก็ใช้วิธีการแยกหัวออกนะคะ เพราะเวลาเขาเติบโตเขาก็จะมีหัวเพิ่มขึ้นออกมานะคะ ก็แยกแล้วก็ไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้นะคะ มาดูค่ะ การปลูกพืชเขาก็บอกว่านะเป็นงานเกษตรประเภทหนึ่งนะคะ ที่ซึ่งสามารถให้ผลิตผลนะที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เช่นพวกปลูกผักสวนครัว ได้ผักสวนครัวไปรับประทานในครัวเรือนนะคะ แล้วก็อาจมีผลผลิตมากนะคะ ก็นำไปจำหน่ายนะคะเพื่อสร้างรายได้ ปลูกต้นมะม่วงได้มะม่วงได้รับประทานแล้วก็ได้ร่มเงานะคะ จาก ต้นไม้ของต้นมะม่วงด้วย ปลูกดอกไม้ก็ได้ดอกไม้นะคะ ก็เลยบอกว่าก็คือถ้าสมมุติเราปลูกในครัวเรือนหรือในบ้านเรานะก็ได้ประโยชน์ แต่ถ้าเราปลูกมากๆเราก็ได้ประโยชน์2อย่าง คือนอกจากสวยงามแล้วเราก็ยังได้ นอกจากสวยงามนำมารับประทานได้ เราก็ยังมีรายได้จากการปลูกพืชด้วยนะคะ มาเรียนรู้อันที่2นะคะ เป็นหัวข้อใหญ่ของวันนี้ก็คือประเภทของพืชค่ะ ประเภทของพืชนะคะ หัวข้อใหญ่ก็พืชเนี่ยค่ะ ก็จะโดยทั่วไปนะคะ จะแบ่งได้เป็น2ประเภทนะคะ 2ประเภทก็คือมารู้จักอย่างแรกนะคะ ประเภทที่1ก็คือพืชสวนค่ะ พืชสวนนะคะ เป็นพืชนะคะที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็พิถีพิถันนะคะ มีขอบเขตในการปลูกที่แน่นอนนะคะ มีขั้นตอนและความประณีตในการปลูกมากนะคะ นับตั้งแต่การเพาะเมล็ด การเตรียมดิน การจัดระยะปลูก การให้ปุ๋ย การให้น้ำ การพรวนดินนะคะ และการป้องกันและกำจัดพวกวัชพืช แมลง แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ ก็จะต้องมีความประณีตนะคะ ต้องใกล้ชิดเขา แล้วก็คอยดูแลนะคะ พืช นะคะ ก็พืชสวนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น กลุ่มตามลักษณะการใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือเป็นดังนี้เลยนะคะ เป็นกลุ่มการใช้ประโยชน์ก็คือใช้ประโยชน์จากอะไรบ้างแค่นั้นเองนะคะ ก็คืออันแรกนะคะที่คุณครูจะพูดให้ฟังก็คือ1นะคะ ใช้ประโยชน์จากผลนั่นแหละ ก็คือเรียกว่าไม้ผลนะคะ เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์จากผลนะคะ ส่วนใหญ่เป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนนะคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ เช่นพวกมะม่วง ลองกอง ส้ม มังคุด ทุเรียน เงาะ แล้วก็มีไม้ผลอีกมากมาย ก็คือการนำผลนะคะ มารับประทานนั่นเองนะคะ อย่างที่2ของพืชสวนก็คือนะคะ จากรูปก็เห็นชัดเลยนะคะ คือเป็นไม้ดอกค่ะ ไม้ดอกนะคะ เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์จากดอกนะคะ โดยใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนนะคะ หรือตัดดอกมาปักแจกัน มีทั้งพวกไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม้พุ่ม ไม้คลุมดินนะคะ ตัวอย่างไม้ดอกที่คุณครูยกมาให้นะคะ ก็คือพวกอะไรเห็นชัดเลยก็คือชวนชม ดาวเรือง บานชื่น กุหลาบ ชบา กล้วยไม้นะคะ ไม้ดอกก็มีหลายชนิดมากนะคะ ถ้าเราปลูกน้อยนะคะ เราก็เอาไว้ตกแต่งบ้านเรือน ชื่นชมเพื่อความสวยงาม ปลูกมากเราก็ขายมีรายได้เหมือนกันนะคะ ไม้ดอกก็จะมีหลายอย่างนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ เช่นอะไรพวกดาวกระจาย อะไรอีกคะ ดาวกระจาย เบญจมาศ เยอะมากเลยนะคะ ถ้านักเรียน เคยไปเดินปากคลองตลาดก็จะเห็นดอกไม้เยอะเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่3นะคะ ของการใช้ประโยชน์จากพืชสวนก็คือไม้ประดับค่ะ เขาบอกว่าไม้ประดับนะคะ เป็นพืชที่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่างนะคะ รูปทรงนะคะ สีสันของลำต้นและใบสวยงามแตกต่างกันนะคะ มีทั้งไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม้พุ่มและไม้ล้มลุกนะคะ ก็เช่นตัวอย่างก็คือถ้าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ก็พวกปาล์มนะคะ ที่ปลูกตามหมู่บ้านใหญ่ๆนะคะ ถ้า ไม้ยืนต้นเราเอาตัวอย่างที่ใกล้ตัวคุณครูเอาภาพตัวอย่างที่ใกล้ตัวมาให้ดูนะคะ ก็อย่างที่นักครูเห็นก็คือมีพลูด่าง บอนสี เฟิร์นข้าหลวง สาวน้อยปะแป้งนะคะ แล้วก็จริงๆเฟิร์นเนี่ย เฟิร์นข้าหลวงเนี่ยเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่จริงๆแล้วในประเทศไทยเรามีเฟิร์นหลายชนิดมากนะคะ และ ทุกอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาสังเกตว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของใบที่สวยงามนะคะ ก็คือไม้ประดับของเขาเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเรื่องของมีใบแล้วก็ลำต้น รูปทรงต่างๆสวยงาม เอามาวางไว้ที่ ห้องทำงานก็ น่ามองนะคะ เหมาะสมกับสำหรับการตกแต่งนะคะ ใบก็เดี๋ยวนี้ใบก็มีราคาแพง ถ้า นักเรียนจะเคยเห็นข่าวนะคะ ก็จะมีใบโอ้โหใบหนึ่งเป็นหลักแสนก็มีนะคะ การปลูกไม้ประดับนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป ตอนนี้ก็มีคนนิยมไปปลูกนะคะ เพื่อให้เกิดสร้างรายได้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พืชนะคะ ผักนั่นเอง 4 นะคะ ผักเป็นพืชนะคะ ที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆนะคะ ก็เช่นนะคะ ลำต้น ใบ ดอก ผล เมล็ดนะคะ และหัวนำมาทำเป็นอาหารนั่นเอง ผักส่วนใหญ่นะคะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีการเจริญเติบโตเร็วนะคะ อายุสั้นนะคะ ก็เช่นนะ ตัวอย่างที่ครูให้ดูค่ะ ก็จะมีพวกขิงข่าตะไคร้ฟักทองแตงกวาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของไม้อายุสั้นนะคะ ส่วนผักที่มี เป็นพืชยืนต้นนะคะ มีอายุยืนนะคะ ก็ได้แก่พวกสตอชะอมกระถินมะรุมผักหวานมะกรูดขี้เหล็ก โอ้เยอะแยะเลย แต่ครูก็เอามายกมาให้ตัวอย่างให้เห็น นะคะ น่าจะ หาดูยากนะคะ ผักหวานมะรุมสตอมะกรูดนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเคยเห็นตามท้องตลาดนะคะ ถ้าใครเคยรับประทานนะคะ ก็จะเป็นพืชผักที่เรานำส่วนต่างๆมารับประทานได้นะคะ ตั้งแต่ ทานทั้งผล ทานใบ ทานเมล็ด ทานฝัก ทานทั้งต้น ทานทั้งลูก เห็นไหมคะ หรือบางอันอย่าง ใช้น้ำ เช่นอะไรคะ มะนาวอะไรเงี้ย ก็ใช้น้ำในการประกอบอาหารใช่ไหมคะ มะกรูดเนี่ย นอกจากน้ำเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ เอามาสระผมนะคะ ตัวผิวมะกรูดก็ทำปรุงเป็นอาหารได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะใช้ส่วนต่างๆนะคะ มาทำเป็นอาหารไว้รับประทานนั่นเอง ต่อไปค่ะ ใน พืชตระกูลนะคะ ที่อยู่ในพืชสวนนะคะ ข้อที่5ก็คือพืชสมุนไพรนะคะ เป็นพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ส่วนต่างๆมาทำยารักษาโรคนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็เช่นอย่างที่ตัวอย่างที่ครูยกมาคือฟ้าทลายโจรเนี่ย ช่วยขับเสมหะลดไข้แก้ร้อนใน ใบบัวบกนะคะ ช่วยลดความดันโลหิต ขมิ้นชันนะคะ ช่วยเลื่อนท้องอืด ท้องร่วงจุกเสียดนะคะแล้วก็อะไรคะ ว่านหางจระเข้ก็ช่วยแบบสมานแผลนะคะ ทาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ ก็ช่วยเรื่องของอาการแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดนะ ปวดมวนในท้องเห็นไหมคะ เป็นพืชสมุนไพรก็สมชื่อเขาก็คือเป็นลักษณะของพืชที่ช่วยในการบรรเทาอาการเจ็บป่วย แล้วก็เป็นยารักษาโรคเลยนะคะ เพราะว่ามีสรรพคุณทางยานะคะ แตกต่างกันออกไป เวลาใช้นะคะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าแต่ละอย่างนะคะ ก็คือต้องใช้ให้เหมาะสมนะคะ ให้พอเหมาะพอดีนะคะ เพราะบางอย่างต่อให้มีเป็นยาก็จริง แต่ถ้าเราใช้เกินไปนะคะ ไม่เหมาะสมกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเรานะคะ ก็อาจจะเป็นโทษได้ ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ หมดไปแล้วสำหรับพืชสวนของเรานะคะ ต่อไปในหัวข้อของ พืชไร่ค่ะ พืชไร่นะคะ ก็ให้ความหมายว่าเป็นพืชที่ปลูกโดยใช้เนื้อที่มากนะคะ มีการเจริญเติบโตนะคะ เร็วไม่ต้องการดูแลรักษามากเหมือนพืชสวนนะ ส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุกนะคะ มีตั้งแต่ 2 เดือนถึง 1 ปีหรือมากกว่านะคะ ผลผลิตของพืชนะคะ มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ชีวิตประจำวันของคนไทยมากนะคะ โดยเฉพาะพวกที่ใช้เป็นอาหารหลักนะคะ หรือเป็นสินค้าส่งออกเนี่ยก็จะได้จากพืชนะคะ พืชไร่นะคะ ก็คือเช่น เอาจริงๆก็ทำรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับพืชไร่นั่นเองนะคะ พวกก็ได้แก่พวกอะไรบ้างมาดูนะคะ ก็คือพืชไร่ก็ได้แก่พวกข้าว ข้าวโพด อ้อยนะคะ ฝ้าย มันสำปะหลัง สับปะรดนะคะ หรืออาจจะเป็นถั่วต่างๆนะคะ ก็คือพืชไร่นั่นเองนะคะ ก็คือวิธีการปลูกก็ต้องปลูกเยอะๆนะคะ เพราะว่าปลูกน้อยๆ อย่างข้าวเนี่ยปลูกน้อยๆ ก็จะไม่ได้ ผลผลิตมารับประทานนะคะ ก็ต้องปลูกกันเป็นไร่ๆนะคะ 10 ไร่ 5 ไร่ 20 ไร่ 100 ไร่อะไรเงี้ย เพื่อนำผลผลิตนะคะ จำนวนมากๆนะคะ นอกจากทานในครัวเรือนแล้วนะคะ ก็ ส่วนใหญ่พืชไร่ก็จะนิยมปลูกเป็นเศรษฐกิจนะคะ เป็นพวกแบบว่า เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เพื่อใช้ในการขายนะ เพื่อเพิ่มรายได้นะคะ แล้วก็ ส่งออกนะคะ เพราะว่าใช้เยอะนะคะ ในการที่เราจะต้องปลูกออกมานะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะ ในครัวเรือนไม่พอนะคะ ก็ยังสามารถขายเป็นรายได้ มีรายได้นะคะ แล้วก็เป็นพืชที่ไม่ต้องดูแล เพราะสังเกตก็คืออาจจะดูแลช่วงแรกก็คือตอนปลูก อาจจะปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ สามารถทิ้งไว้ให้น้ำ ไม่ต้องไปนั่งคอยเก็บวัชพืชเหมือนกับพวกพืชสวนนะคะ นักเรียนเรียนรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรไปนะคะ เราเอาความรู้นะคะ มาทำแบบทดสอบกันดีกว่าว่าที่เรียนไปนักเรียนเข้าใจไหมนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพค่ะ แล้วก็เขียนชื่อด้วยว่าชื่ออะไร ภาพต่อไปนี้ที่คุณครูให้ตัวอย่างมา แล้วก็บอกว่าภาพที่กำหนดให้ข้อใดคือพืชสวนหรือพืชไร่นะคะ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำออกมาได้สวยงามนะคะ อาจจะใช้นำภาพนะคะ ตัดภาพมาแปะหรือวาดก็ได้ แล้วก็ระบายสีนะคะ ดูจากตัวอย่างภาพที่ครูให้มานะคะ บอกชื่อให้ถูกนะคะ แล้วก็บอกประเภทว่าเขาเป็น พืชไร่หรือว่าพืชสวนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาดูนะคะ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้กันไปพอประมาณนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ เดี๋ยวมีคุณครูก็ฝากนะคะ ความรู้ในคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนไปสามารถดูนะคะ ศึกษาหาความรู้ได้นะคะ ตลอดเวลานะคะ มีเวลาว่างๆก็เข้าไปดูคลิปอื่นๆของคุณครูได้นะคะ ที่คุณครูเนี่ย ลงไว้ให้ดู ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของชั้นเราเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นชั้นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่นักเรียนอยาก เรียนรู้นะคะ คุณครูก็มีคลิปมานำเสนอให้หลายคลิปเลยนะคะ ก็ไปเพิ่มความรู้เรานะคะ ไปดูได้ทุกคลิปเลยนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ รูปภาพนะคะ ทุกรูปภาพเลยนะคะ ที่ใช้ในการทำสื่อการสอนนี้นะคะ ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ เมื่อทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สื่อการสอนนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ความรู้กลับไปนะคะ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากค่ะ